CPU Intel ตัวใหม่กำลังจะมาแล้วครับ นี่คือ CPU Intel Panther Lake ซึ่งจะเป็นชิปรุ่นแรกที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ระดับ 18A ครับ เข้าสู่ยุคอังสตรอมของ Intel พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่อง IT ก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ นี่อีกหน่อยเราจะไม่พูดแล้วนะว่าเป็นนาโนเมตร เพราะว่าเรากำลังลงใกล้มาถึงเลข 1 นาโนเมตรเต็มทีแล้ว จากนาโนเมตรเนี่ยถ้าเล็กลงไปอีกเราต้องคุยกันในระดับอังสตรอมแล้วนะครับ เป็นหน่วยที่เล็กลงไปอีก แล้วเล็กจากอังสตรอมลงไปอีกนี่น่าจะเป็นอะตอมละ <laughs> โห จากอะตอมเราก็จะลงไปสู่ควอนตัมกันในอนาคตนะฮะซึ่งเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเรามาดูชิปตัวใหม่นี้นะฮะเพราะว่าผมว่าต้องรีบมาแล้วล่ะ คือสถานการณ์ตอนนี้เท่าที่ดูนะฮะคือไม่ได้รู้ข้อมูลภายใน แต่ผมรู้สึกว่า Intel เนี่ยกำลังเงียบลงเงียบลงเงียบลง แม้แต่ทั้งฝั่งคอมพิวเตอร์ PC ที่ Intel เนี่ยเป็นเจ้าอยู่ ก็ลดความนิยมลงเพราะว่าประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้ดีมากความนิยมอาจจะไม่ได้ดีมากการตลาดก็อาจจะดูเหมือนห่อเหี่ยวไม่รู้ว่าเป็นเพราะพิษเศรษฐกิจหรือว่าอะไรแต่ทำไม Intel ถึงดูเงียบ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 แล้วไม่ค่อยได้ทำอะไรนะฮะการมาของชิปรุ่นใหม่อาจจะช่วยฟื้น นะฮะให้สถานการณ์ดีขึ้นชิปตัวนี้มี code name ชื่อว่า Panther Lake ครับมันจะเป็นชิปรุ่นแรกที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ระดับ 18A 18A ตัว A เนี่ยย่อมาจากอังสตรอมมันคือยุคใหม่ของ Intel เลยที่ Intel เคยประกาศคอนเซปต์ไปนานแล้วนะครับว่าตอนนะเราลงมา3นาโนเมตร2นาโนเมตรใช่ไหมต่ำกว่า2นาโนเมตร Intel จะเลิกเรียกนาโนเมตรละ Intel จะเรียกเป็นอังสตรอมแทนและนี่คือ 18A ครับตัวแรกเลย ถ้าเทียบกับนาโนเมตรมันคือเท่าไหร่ มันคือ 1.8 นาโนเมตร ที่ผมเคยบอกไว้ไม่รู้ว่าจำกันได้ไหมผมบอกว่า จาก2นาโนเมตรเนี่ยนะฮะ ลงไป1นาโนเมตรเนี่ยมันลงทีเดียวเลยไม่ได้ครับ ขั้นตอนการผลิตมันจะยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆแล้วการจะลงไปได้นะต้องค่อยๆลงนี่ไงเรามาแล้ว 1.8 นาโนเมตรเริ่มมีจุดทศนิยมแล้วฮะ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยเราลงจาก5มา4มา3นะลงมาทีละ1เลยนะฮะแต่จาก2ลงไป1เนี่ยมันต้อง slow motion แล้วต้องมี roadmap นิดหนึ่งวันนี้ Intel เริ่มแล้วที่ 1.8 นาโนเมตรนะฮะเป็นโครงสร้างใหม่เลยในโครงสร้างใหม่ของ 18A เนี่ย นอกจากจะมีขนาดของทรานซิสเตอร์และ gate ที่เล็กลงแล้วนะครับ มันจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยนะครับอย่างไอ้พวกอะไรนะ FGGP อะไรเงี้ยที่แบบว่าเป็นเทคนิคการทำ gate หลายๆด้านแบบเดิมที่เขาทำในแต่ละทรานซิสเตอร์เนี่ยในช่องทางเดินเนี่ย จากนี้ไปก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นแบบ layer ละเป็นแบบ layer ซึ่งมันจะซ้อนได้หลายๆชั้นมันก็ทำให้ภาคการจ่ายไฟการเปิดปิด นะเพราะว่าทรานซิสเตอร์ยิ่งเล็กลงการควบคุมมันเนี่ยยิ่งยากนะฮะทำทรานซิสเตอร์ให้เล็กทำได้แต่สิ่งที่คุณต้องทำได้ด้วยคือคุณต้องทำ gate คุณต้องทำการควบคุมการจ่ายไฟการวิ่งผ่านให้มันเล็กลงได้ด้วยมันจะได้ควบคุมได้นะฮะนั่นแหละคือความยากนะฮะมาจนถึง 1.8 นาโนเมตรนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนโครงสร้างและวิธีการใหม่หมด ประสิทธิภาพที่ได้คือมันจะใช้พลังงานน้อยลงครับ ยิ่งเล็กลงยิ่งกินพลังงานน้อยลงพลังงานเนี่ยจะน้อยลงกว่ารุ่นเดิม 30% แล้วขนาดที่เล็กลงก็จะได้ พลังการประมวลผลที่เพิ่มขึ้นจำนวนทรานซิสเตอร์ก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะเบียดช่องว่างให้มันเบียดกันได้มากขึ้นนะฮะทุกวันนี้ขนาดทรานซิสเตอร์ที่แท้จริงเนี่ยไม่เคยมีผู้ผลิตคนไหนเปิดเผย ที่เราพูดกัน 1.8 นาโนเมตรหรือ 2 นาโนเมตร 3 นาโนเมตร มันคือระยะห่างระหว่างทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่ง มันไม่ใช่ขนาดทรานซิสเตอร์ นะฮะถ้าใครไม่รู้หรือไม่เข้าใจไปดูพอดชาร์กตอนนาโนเมตรของเราไม่เท่ากัน <laughs> ตั้งแต่ตอนนั้นแหละไปดูวันที่เลยผมทำไว้วันที่เท่าไหร่ตั้งแต่ตอนนั้นแหละคือเลิกคุยแล้วว่าขนาดทรานซิสเตอร์เท่าไหร่ เพราะ Intel บอกว่าโอ้โหผมคุยอยู่ตั้งนานผมเป็นคนบอกขนาดทรานซิสเตอร์อยู่ตั้งนาน แต่คนอื่นดันเอาช่องว่างมาพูดแทนเอาถ้างั้นก็เลิกเลย Intel บอกเนี่ยไหนๆก็จะเลิกงั้นจากนี้ไป Intel ก็จะใช้ช่องว่างมั่งนะทำช่องว่างให้น้อยลงมั่งนะโดยที่ทรานซิสเตอร์ไม่ต้องเล็กลงก็ได้แต่ถึงเวลามันก็ต้องเล็กลงอยู่ดีแหละนะฮะซึ่งตอนนี้ไม่รู้เล็กลงเท่าไหร่แต่มันได้พลังประมวลผลเพิ่มขึ้น 50% เลยครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของตัว CPU Intel เนี่ยดีขึ้นซึ่ง แม้แต่นักข่าวเองเนี่ยเขาก็พูดว่า Panther Lake นี่แหละน่าจะเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ฝั่ง Intel เนี่ยเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมานะฮะแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่ดึงลูกค้าที่จะผลิตด้วยนะฮะผมเชื่อว่าตอนนี้ต่ำกว่า 2 นาโนเมตร ลูกค้าที่ไม่มีโรงงานแฟบเป็นของตัวเองจะต้องมาจ้างคนอื่นผลิตเนี่ยก็ต้องหันมามอง Intel ว่าเฮ้ยเราจ้าง Intel ผลิตไหม นะฮะซึ่ง Intel ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะกลับฟื้นขึ้นมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในอนาคตได้กลับมาเป็นผู้นำเซมิคอนดักเตอร์เหมือนเดิมนะฮะหลังจากที่โดนโอ้โหโรงงานรับจ้างผลิตอย่างเดียวตีกินจนกระทั่งแบบว่าแทบไม่เหลือพื้นที่ยืนนะฮะเอาใจช่วย Intel ครับแบรนด์เก่าแก่นะฮะที่อยู่กับวงการเซมิคอนดักเตอร์มาตั้งนานนะครับนี่คือปฐมบทของเซมิคอนดักเตอร์ในโลกนี้เลยเพราะฉะนั้นช่วยกันรักษาเขาไว้นะฮะไม่ใช้ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่อย่าไปเกลียดเขาก็พอ